สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะที่กำลังติดตามช่อง Rose London ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ของรถนะ อ่า เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะนะได้มีข่าวดังทั่วโลกเลยนะ เป็นอะไรที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยควรที่จะต้องรู้นะ เพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ เพื่อนๆคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกเลยนะคะนะอ่าเผอิญเนี่ยวันนี้มันเป็นวันหยุดของรถเราก็เลยมีเวลามาทำคลิป เล่าเหตุการณ์ย้อนหลังนะคะนะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนะ เตรียมตัวกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะนะขอเข้าเรื่องเลยละกันว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยข่าวทั่วโลกเนี่ยเขาลงว่าประเทศเวียดนามเนี่ยนะคะอ่าประชากรทั้งหมดเนี่ยทั่วประเทศโดนปิดบัญชี แปดสิบหก ล้านบัญชีนะคะทั่วประเทศเวียดนามเลย เนื่องจากอะไรรู้ไหม เนื่องจากว่าประชาชนคนเวียดนามเนี่ยเขาไม่ยอมที่จะใช้ไบโอเมตริกนะคะยืนยันตัวเพื่อที่จะ ทำธุรกรรมนะคะทางบัญชีได้มีการที่เขาเนี่ยเกิดการตื่นตื่นรู้แล้วก็เหมือนว่า คล้ายๆว่าจะประท้วงน่ะคือกูไม่ยอมน่ะนะคะนะทั้งประเทศเลยนะคะนะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้พวก World Economic Forum พวก Illuminati เนี่ยพวกไอ้รัฐบาลคาบาวไอ้พวกยิวไซออนิกเนี่ยนะที่มันควบคุมการเงินโลกนะถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ศึกษานะการ run the world นะคะนะอ่าการเงินดอกเบี้ยเศรษฐกิจอะไรต่างๆที่รันมาเป็นพันๆปีเนี่ยมันมาจากไอ้คนกลุ่มเฮียซาตานสัตว์นรกแก๊งนี้นะคะนะอ่านะมาต่อ ก็คือว่า เงินในบัญชีทั้งหมดเนี่ยนะคะมันแบบโดนระบบเนี่ยมันกวาดเรียบเขาปิดระบบไงเออตอนนี้เนี่ยไอ้ World Economic Forum เนี่ยมันก็จะไล่นะคะ ไล่แบบโชว์พาวในแต่ละประเทศถ้าประเทศไหนเนี่ยนะคือคือไม่ bow down ไม่คือไม่ knee down นะคือไม่ยอมก็แล้วกันนะไม่ give ไม่ give in มันอะ คือต่อต้านมันอะอืมมันก็จะใช้แบบระบบแบบปิดนะใช้ระบบเทคโนโลยีเนี่ยปิดบัญชีสมมติคุณมีเงินหนึ่งล้านเนี่ยบัญชีคุณเปิดเข้าไม่ได้ละอ่ะนะเอออย่างตอนเนี้ยที่อังกฤษนะมันพยายามที่จะใช้ R Digital ไอ ดี นะคะอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถ้าได้มาติดตามช่อง YouTube นะคลิปของโรสเนี่ยที่โรสเอาลงไว้ทาง Facebook ด้วยเนี่ยนะเราก็จะพูดแบบสรุปสั้นๆให้เป็นภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆนะไม่มีความลึกลับซับซ้อนไม่ได้ใช้อาคำพูดเทคนิคอะไรมากมายให้คนธรรมดาเนี่ยมันเข้าใจยากนะคะคือว่า ก่อนปี สองพันสามสิบ เนี่ย เขาต้องเร่งนะ พวก World Economic Forum เนี่ย มันเป็นพวกกลุ่ม elite กลุ่มแบบว่า ชนชั้นนำของโลกเนี่ย แต่มันสันดานเหี้ยสัตว์หมานะคะ ใจดำอำมหิตนะ มันคือมัน run the world นะ มันควบคุมโลกทั้งหมดนะคะ ในทุกๆองค์การ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการเมืองเศรษฐกิจศาสนาอะไรทุกอย่างนะคะ ก็แล้วแต่นะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย เคยได้ไป research ลึกๆ เหมือนที่รถทำนะ ตอนช่วงที่มันล็อกดาวน์เนี่ยรถมีโอกาสได้ไปนะ ไปฟังไปอ่านไปเรียนรู้เยอะแยะมากมายนะ ขอมาสรุปสั้นๆ รถจะพยายามทำคลิปทุกคลิปเนี่ยให้ไม่เกินทั้งหมดเนี่ยสิบห้านาที เพราะรถรู้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะ ไม่ต้องการที่จะฟังคลิปแบบยาวยืดนะ มีแต่น้ำไม่มีเนื้อนะคะนะ เรามาต่อกันนะ พูดถึงเหตุการณ์ที่ประเทศอังกฤษนะ อ่า ไอรัฐบาลเฮียเนี่ยที่มันทำงานให้กับ World Economic Forum เนี่ยนะคะนะไอเฮียสายตาหมาเนี่ยนะมันก็จะพยายามบังคับให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมี Digital ไอ ดี เพื่อใช้ในการอ่าควบคุมนะประชากรของ the ยู เค เนี่ยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะนะ อย่างที่รถได้ยกตัวอย่างไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ ถ้าพวกเราเนี่ยเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเกิดไปวิจารณ์รัฐบาลนะคะ เกิดไปทำให้ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาตาสว่างนะคะ ด้วยการเอาข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์นะ รัฐบาลอาจไม่ชอบแล้วก็จะใช้ระบบเนี่ยแหละมาตัดเงินในบัญชีของเราทันทีนะคะนะ แล้วก็อาจะใช้ระบบเนี่ยในการทำโทษพวกเราในอนาคต ซึ่งถ้าเราเนี่ยนะไม่มีเงินเงินสดอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่มีเงินสดอย่างเงี้ยไว้คอยจับจ่ายใช้สอยนะ เพราะว่าหลังจากที่เขาเนี่ย roll out digital ไอ ดี เนี่ย ระบบเงินสดเนี่ยจะโดนกำจัดออกจากอา ระบบปกติเนี่ยไปได้ทันทีเลย นี่คือสิ่งที่พวกมันต้องการ มันไม่ต้องการให้พวกเราเนี่ยมีอิสระในการที่จะกินหรูอยู่ดีใช้เงินแบบสบายใจเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะนะ เพราะว่าอ่ามันบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นอ่าเขาเรียกว่า พวก คือ พวกที่มันจะต้องกำจัดน่ะเป็น useless eater ถูกต้องนะคะรถนึกคำคำออกแล้วมันเรียกพวกเราว่า useless eater นะคะ เป็นพวกที่วันๆกินขี้ปี้เยี่ยวแดกแล้วก็มาทำลายอ่าทรัพยากรของพวกมัน เพราะพวกมันคิดว่าพวกมันเป็นเจ้าของทรัพยากรบนโลกใบนี้ แค่คนกลุ่มเดียว แล้วอีกหลาย ๆ ตัวเราขอฝากบอกอีไทยหัวดำหน้าโง่สัตว์นรกนะคะ ที่วันๆเนี่ยมาอยู่มาทำแต่งานเลี้ยงลูกดูผัว แล้วก็ไม่มีเวลาเนี่ยนะที่ไป research แบบลึกๆนะคะ มันก็มาพูดคล้ายๆว่าถ้าพวกมึงเนี่ยไม่คิดที่จะทำผิดนะคะ ไม่คิดที่จะต่อต้านรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย พวกมึงไม่ต้องกลัว Digital ไอ ดี หรอกนะคะ ใครพูดอย่างนี้นะ ขอให้เพื่อนๆจำเอาไว้ว่าพวกมันเป็นชนชั้นต่ำตลาดล่าง พวกมันพร้อมที่จะเป็นทาสไพร่ ที่ถูกคุมบังเหียนเหมือนควายที่โดนสนตะพายนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจออีกคนไทยพวกนี้กรุณาโยนคลิปของรถเนี่ยไปฟาดกระบาลตีเม็ดแตกนะคะ แล้วก็ทุบควยมันเผื่อมันจะได้ตื่นมันจะได้ตาสว่างนะคะนะ เพราะว่าถ้าระบบเนี่ย ควบคุมประชากรโลกทั้งหมดแล้วเนี่ยนะ นอกจากเราเนี่ยจะถูกควบคุมแบบเบ็ดเสร็จลูกหลานเราต่อไป next generation เนี่ยมันจะเดือดร้อนกันหมดนะคะ มันจะไม่มีความเป็นอิสระเสรีภาพเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ มันคือจุดจบของมวลมนุษยชาตินะเราขอพูดคำนี้เลยนะคะนะ ถ้าใครอยากจะไปต่อยอดฟังคลิปแบบลึกๆ ฟังคลิปแบบลึกๆที่ จากข้อมูลในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยมาย่อยนะคะ แบบเป็นช็อตเป็นช็อตช็อตช็อตเนี่ยนะ แต่ต้องใช้เวลาฟังนานหน่อยนะ ขอแนะนำให้ไปฟังคลิปของอ่าคุณซันนี่ คุณซันนี่อดิเทพนะคะนะรถก็แชร์คลิปของแกมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็อ่า แกเนี่ยเป็นกลุ่มแอนตี้วัคซวยด้วยนะ ที่เราสู้มาด้วยกันนะคะ แต่ว่าคุณอดิเทพเนี่ยเขาจะทำแบบละเอียด ถ้าเพื่อนๆมีเวลาและพร้อมที่จะตั้งใจฟังก็ไปฟังคลิปของคุณซันนี่ได้ แต่ของรถรถจะพยายามอ่าไปเอาความรู้ที่รถไป research มานะคะ จากแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็มาย่อให้เพื่อนๆฟังเนี่ยนะ เป็นคำง่ายๆ แล้วก็พยายามทำคลิปสั้นๆ ให้ได้เข้าใจกันนะ อ่ะแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาถามว่าคุณโรสครับ ตอนนี้ผมจะเอาเงินไปลงทุนอะไรดี ไปลงทุนซื้อพันธบงพันธบัตรเฮียสัตว์หมาหรือว่าไปเล่น portfolio ทองสำหรับรถนะ ในความคิดของรถนะคะนะเอาตัวรถเลยรถไม่สนใจใครว่าใครจะเอาเงินไปลงทุนอะไรนะ first thing first เนี่ยรถรู้ข่าวเนี่ยมาตั้งแต่ประมาณเกือบสามปีก่อนนะคะรถก็ทยอยเอาเงินรถไปซื้อทองมาเก็บนะ ทองไม่ใช่ทองในพอร์ตนะ ไม่ใช่ทองในแบบว่าพอร์ตไปเล่นแบบว่าโอ้โหแอปพลิเคชัน แล้วก็ไปเทรดทองอะไรอย่างนี้กันนะคะ เพราะว่าอย่าไปหาทำนะ ทองที่คุณไม่ได้จับต้องเนี่ย ไม่ใช่ physical gold เนี่ยรถไม่เล่นนะคะนะ เพราะว่าเวลามันล้างระบบเนี่ย มันล้างระบบคือดิจิตอลเนี่ยมันลบเงินในบัญชีของคุณออกไปหมด มันลบ portfolio อะไรต่างๆ หุ้นเอะไรของคุณออกไปหมดที่คุณอ่าไปลงทุนทอง ไปลงทุนซื้อเอ่อหุ้นเหล็กหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันคือ นะ go out in the air ไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะอ่ะเป็นบางส่วนเป็นเป็นเป็นบางส่วนของเราก็จะสะสมเป็นพวกอ่าเป็นเป็นทองนะคะ เป็น physical gold แล้วก็ รถไปทยอยเอาเงินสดออกมานะคะรถจะเก็บเงินในบัญชีของรถอะนะไม่เกินอ่า ไม่เกินห้าร้อยปอนด์ละนะคะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้รถอาจจะไปถอนอีกไปถอนออกมาอีก เพราะว่าเริ่มมันอันตรายละนะคะ คิดว่าจะเหลือเงินในบัญชีเนี่ย ไม่เกินสักสามร้อยปอนด์ละตอนนี้นะคะนะเอาอันนี้เป็นแค่เงินสดบางบางส่วนออกมาให้ดูนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเริ่มซื้อของเป็นเงินสดละ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เนี่ยนะคะ เงินสดมันจะหายไปและเราก็จะถูกนะ อ่า control อิสรภาพ freedom ของเรานะคะ ถ้าเราใช้อ่าพวกการจ่ายเงินแบบสแกนนะคะ หรือว่าพวกใช้บัตรเครดิตเนี่ยอ่ะ มันก็จะหยุดนะคะ สร้างเงินอย่างนี้มาละ ทีนี้ถ้ามันไม่มีเงินสดเนี่ย เราจะไม่มีอิสระในการอ่าเอาเงินไปให้ลูกเป็นของขวัญ หรือว่าเวลาเราเจอพวก homeless ขอทานเนี่ยนะคะ บางทีเราอยากช่วยเขาเขายากจน ถ้ามันเป็นระบบอ่า digital currency เนี่ยเขาก็จะไม่มีนะคะ เงินสดตรงเนี้ยไปให้เขา แต่ถ้ารถเจอแบบ homeless อย่างเงี้ยรถก็ยื่นเงินให้เขา เขาจะได้เอาไปซื้อน้ำซื้ออาหารนะคะนะไปกินได้ อย่างเงี้ยมันทำให้มันเกิดความอิสระต่อการที่เราจะใช้เงินได้นะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะนะอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เอาเงินในธนาคารจำนวนมากนะคะ ที่เก็บเอาไว้ไปลงทุนในด้านการซื้อทองคำไม่ว่าจะเป็น physical gold นะคะ ทองคำแท่งทองคำรูปพรรณซื้อไปเหอะนะคะ แล้วก็อ่าเป็นที่ดินนะคะ หรือว่าลงทุนในธุรกิจอะไรที่มันสามารถงอกเงยรายได้หรือว่าอ่านะคะทางที่ดีที่สุดเนี่ยรถว่าคุณจะต้องไปลงทุนเรื่องอ่าที่ดินนะ เพราะเวลาเกิดสงครามสงครามอะไรขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องมีบ้านอยู่ คุณต้องมีที่ดินพอที่จะเพาะปลูกเลี้ยงดูอ่าอย่างน้อยๆไก่ห้าหกตัวสิบตัวเนี่ยให้มันออกไข่มานะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับระบบพวกอ่าไอ้พวกยิวไซออนิกที่มันจะ run business น่ะด้วยอ่า bank banking นะคะ แบบว่าตอนนี้ให้ยืนยันตัวเป็น biometric อะไรอย่างนี้นะ โดยการใช้ digital ไอ ดี เนี่ยมาบังคับพวกเราสำหรับประเทศสวีเดนเนี่ยนะเขาโดนบังคับให้ฝังชิปแล้ว มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก นะ เดี๋ยววันนี้รถขอจบการทำคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ฟังคลิปรถแล้วนะ อ่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาให้รีบไปเอาเงินจำนวนมหาศาลเนี่ยออกมาเก็บเอาไว้ไปลงทุน แล้วก็เหลือเงินติดบัญชีไว้แค่จ่ายค่าบิลพออย่าเหลือไว้เยอะ เพราะว่าถ้าเวลาเขาล้างระบบเขา reset นะคะ เหมือนที่อ่าคนชาวเวียดนามเนี่ยโดนกันทั้งประเทศเนี่ยนะ คุณจะได้มีทางรอด คุณจะได้ไม่เดือดร้อนมาก คืนนี้รถขอจากลาไปก่อนค่ะ นะราตรีสวัสดิ์แล้วถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ย urgent urgent แล้วก็รถคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยรถจะมาทำคลิปเตือนเพื่อนๆ มาบอกให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ได้รีบตื่นรู้ทันก่อนที่พวกซาตานมันจะเล่นงานพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
This is crazy. Vietnam has rolled out digital I D, and because of it, over eighty-six million bank accounts could soon disappear. So let me explain. Vietnam has about two hundred million personal bank accounts. Out of those, around hundred thirteen million are verified using the digital I D and biometric check. That leaves more than eighty-six million accounts unverified. Banks have begun terminating, locking, or disabling those unverified inactive accounts. The official reason? To clean up the system, fight fraud, and shut down what they call ghost accounts. But for everyday people who haven't done the new biometric verification, it means one thing. If you don't link your bank account to your digital I D, you could lose access. So what do you think? Is this a smart move for security or too much control over people's money?
Do you think this will happen here in the U K? 'Cause if we have digital I D, that's be the next step, because that will be linked to a bank account. And if people refuse to get the digital I D, does that mean that we will lose access to our own personal bank accounts? That's crazy, right? 'Cause if you don't get that digital I D, they're saying you can't have access to your own personal money. Like, what are we getting to? Like, what's the world coming to? Like, we can't use our own money anymore if we don't obey to that digital I D. What if people are not confident, happy to do it? Because some people don't wanna do it, simple as. <sighs> It blows my mind.